ช้างป่าเรียกตัว ช้างบ้านเรียกเชือก ช้างเผือกเรียกช้าง วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ย่างเข้าฤดูหนาว เป็นฤดูการรวมโขลงของช้าง เราพบโขลงแม่ด้วนและเครือญาติออกมาปรากฏตัวตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคม จนถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนับจากวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเป็นต้นมา แม่ด้วนก็รวมโขลงกับแม่บุษบาแม่ลำไพคิ้วขาว มีสมาชิกในโขลงรวมกัน สิบเจ็ด ชีวิต จนถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามคลิป สมาชิกทั้ง สิบเจ็ด ชีวิตยังอยู่กันครบ แม่ด้วนก็พาน้องเวหาแสนทรัพย์วกกลับมาถิ่นเก่าทุ่งกวาง ถ้าจะดูแค่ช้างก็คงมีช่องต่างๆนำคลิปหลายมุมมาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปแล้วกระมัง แต่พลายทองปนจะลงจำแนกช้างให้ฟังอีกหน อาจเล่ายาวๆสักหน่อยฟังฟังไปเถอะนะ หลายท่านก็คงจะยังจำได้ ช้างทั้งโขลง สิบเจ็ด ชีวิตนั้นมีใครบ้าง แต่บางท่านหลงเข้ามาดู หรือไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็คงไม่เคยได้ยินได้ฟังชื่อช้างทั้งโขลง ก็จะขอจำแนกแยกช้างเป็นกองกอง แต่คราวนี้จะแยกเป็นกองตามลำดับวัย เด็กสุดในโขลงก็คงไม่พ้นหนูใบเฟิร์น กระจิตริดน้อยใบหูขวาแหว่ง ลูกสาวหลาแม่ลำไพคิ้วขาววัยเก้าเดือน จะย่างเข้าเดือนที่สิบ เป็นลูกช้างที่จ้ำม่ำน่ารักน่าชัง และมีโคนงวงใหญ่ จนสงสัยว่าจะเป็นลูกสีดอ เทียบกับโคนงวงเวหาผู้เกิดก่อนก็ยังมีโคนงวงไม่เท่าใบเฟิร์น โตมาหน่อยก็เป็นเวหาแสนทรัพย์ลูกชายหลาแม่ด้วน แม่ลำดวนแสนทรัพย์ แม่ปะแรกเขาใหญ่ที่ใครๆก็รู้และจำเธอได้ เวหาแสนทรัพย์วัยหนึ่งปีกับอีกห้าเดือน เป็นพลายวัยกำลังยืด อีกไม่นานคาดว่าจะมีงาน้อยๆโผล่มาให้เห็น แล้วก็ไปท้าต่อยกับสายฟ้าลูกแม่ลำเพยขนตายาว นี่ก็เริ่มจะตึงๆแล้ว โตมาอีกหน่อยก็เป็นสาวน้อยกาวใจลูกหลาแม่บุษบาวัยสองขวบกว่าๆใกล้จะหย่านม แต่หนูกาวใจยังไม่มีน้องไม่มีใครแย่งก็คงจะแงบแงบนมแม่ต่อไป จนกว่าแม่จะไม่มีนมหรือแม่มีน้องใหม่ นมตั้งเต้ามีน้ำนมก็จะแย่งน้องกินตอนแม่ท้องแก่และมีน้ำนม ถัดมาคือพลายน้อยสายฟ้า มีงาโผล่มาเพียงนิดหน่อยวัยไม่น่าเกินสี่ขวบ นับว่าเป็นรุ่นราวคราวเดียวกับโอไรออนลูกแม่หางทอง คงแก่กว่ากันไม่กี่เดือน สายฟ้าเป็นลูกชายแม่ลำเพยขนตายาว พลายน้อยได้เสียน้องสาวไปหลังเกิดได้เพียงสองเดือนโดยไม่ทราบสาเหตุ ต่อมาก็เป็นหนูออนุมาลูกสาวแม่ลำพูหูรูเล็ก เธอก็เป็นวัยไล่ๆกันกับสายฟ้าลูกแม่ลำเพยขนตายาว คือแม่ลำพูหูรูเล็กเสียลูกน้อยที่เกิดได้เพียงเดือนเดียว หนูออนอุมาก็เลยกลับมาเป็นลูกหลาเช่นเคย แม้จะไม่เต็มใจแต่ธรรมชาติจัดให้ก็จำใจต้องรับ ถัดมาคือหนูใบหม่อน พี่สาวเด็กหญิงใบเฟิร์นวัยไม่เกินห้าขวบ เพราะแม่มีน้องวัยนี้ก็เลยต้องดูแลน้องใบเฟิร์นเป็นพี่เลี้ยงตั้งแต่วัยเยาว์ โดยมีพี่ฝาใสคอยดูแลน้องใบเฟิร์นอีกแรง ถัดมาก็จับสามหนุ่มมากองรวมกันวัยไล่ๆกัน คือกุญชร พลายน้อยสายแม่บุษบาผู้มีงางุ้มเข้าหางวง ดูแล้วจำง่าย พลายต่อมาคือสอนพรหมผู้มีเส้นเลือดใบหูขวาเหมือนปลายลูกศรที่โคนหู มีงาถ่างออกเล็กน้อย เป็นพลายน้อยการละคร เป็นลูกหลานจากโขลงแม่ลำไพคิ้วขาว ซึ่งก็ไม่รู้เป็นลูกแม่พังไหน ส่วนอีกพลายมาจากโขลงเดียวกัน คือสอนราม ก็คงเป็นลูกหลานแม่ลำไพคิ้วขาว ไม่รู้ใครคือแม่ อาจเป็นเด็กฝากเลี้ยงก็เป็นได้ มีงาหนาและถ่างกว่า ยาวกว่าสอนพรหม พบอยู่กับสอนพรหมตั้งแต่ปีหกห้า ก่อนจะย้ายไปเรียนหนังสือในโขลงแม่ดวงดาวหางสั้น ร่วมทางกับกุนเชียงคชรัตน์ และยังถูกส่งไปเรียนในโขลงแม่ดวงใจพร้อมกับหนูฟ้าใส ก่อนจะวกกลับมาหาโขลงแม่ลำไพคิ้วขาวเช่นเคย ส่วนสอนพรหมนั้นยังไม่พบว่าถูกส่งไปเรียนที่ไหน หรืออาจถูกส่งไปแต่ยังหาหลักฐานไม่เจอ ถัดมาก็จะจับสามสาวพี่เลี้ยงมัดรวมรวมกัน ก็คือหนูหวินไพเราะ สาวน้อยสร้อยสุวรรณา ผู้มีใบหูสายเว้าเข้าจำได้ง่าย เป็นพี่เลี้ยงเวหาแสนทรัพย์ลูกแม่ด้วน เป็นแม่พังตัวตึงวัยรุ่นอันดับหนึ่งของเขาใหญ่ ที่เหวี่ยงที่วีนเป็นที่สุด ใครขับรถขึ้นเขาไม่ระวังเดี๋ยวเธอก็ดีดขาหลังเข้าให้ สาวน้อยถัดไปคือหนูฟ้าใสผู้เรียบร้อย เป็นพี่เลี้ยงหนูใบเฟิร์น เป็นพี่เลี้ยงหนูกาวใจและลูกน้อยในโขลงแม่ดวงใจ เป็นพี่เลี้ยงลูกแม่ลำพูหูรูเล็กร่วมกับหนูวินสร้อยสุวรรณา แต่ช้างน้อยไม่รอด เธอเสียใจหายไปพักหนึ่งก่อนจะกลับมาหาน้องใบเฟิร์นเช่นเคย และสุดท้ายคือหนูไพลิน ลูกหลานแม่บุษบา อาจเป็นลูกสาวคนโตแม่บุษบาก็ได้ ดูเหมือนไพลินจะโตกว่าใครในสามสาวน้อยนี้ แต่ก็ต่างกันเพียงพอสังเกตได้ นับมาถึงตรงนี้ก็ได้ช้างมาหนึ่งโหลพอดี สิบสอง ชีวิต อีกห้าชีวิตเป็นแม่ช้าง ตัวเล็กสุดเป็นแม่ลำเพยขนตายาว ถัดมาคือแม่ลำพูหูรูเล็ก แม่ลำไพคิ้วขาว และแม่บุษบา ปิดท้ายด้วยแม่ด้วน แม่ลำดวนแสนทรัพย์ แม่ประแรกผู้เป็นที่รู้จักกันดี ดูหน้าก็จำได้ง่าย ดูด้านหลังยังไงก็ไม่หลง เพราะหางสั้นๆ จนคนเรียกแม่ด้วนนั่นเอง ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง ใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผู้คักเติบ ประจำช่องนานาต่างๆ ทองปนคำพันธ์ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พลายทองปนนานาต่างๆด้วยครับ สวัสดีครับ